I'm home!
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการเรื่องดีเริ่มที่บ้านของการเคหะแห่งชาติค่ะดิฉันแอมเวจิดาภาอาริธานเรื่องดีเริ่มที่บ้านคือเรื่องราวที่เรานะคะอยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะในการสร้างที่อยู่อาศัยสร้างสังคมให้มีความสุขไปด้วยกันรวมไปถึงคนที่อยากมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงต้องบอกเลยค่ะว่าสำหรับตอนนี้อย่าพลาดเพราะแอมเวเองนะคะได้รับ inbox มาถามกันเยอะมากๆเลยค่ะว่าอยากจะมีที่อยู่อาศัยในโครงการของการเคหะแห่งชาติต้องทำยังไงเริ่มต้นจากตรงไหนมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะเข้าเกณฑ์วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปไขข้อข้องใจกันและตอนนี้ค่ะแอมเวย์อยู่ที่การเคหะแห่งชาติสำนักงานใหญ่ซึ่งข้างในนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าข้อมูลต่างๆโครงการที่น่าสนใจของการเคหะแห่งชาติมีอะไรกันบ้างส่วนใครนะคะที่อยากจะสานฝันของตัวเองกับการมีที่อยู่อาศัยของการเคหะแห่งชาติ EP นี้ตอบโจทย์มากๆตามแอมเวย์มาเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกค้าติดต่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ พอดีพี่สนใจอยากจะมาดูโครงการ
อ๋อครับ
อยากจะเป็นเจ้าของของการเคหะแห่งชาติโครงการต่างๆอะค่ะ
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยว
ไม่ทราบว่าพี่มาถูกจุดหรือเปล่า
มาถูกจุดครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำข้างในครับ
โอเคได้ค่ะตรงนี้เรียกว่าพื้นที่อะไรเหรอคะ
ได้ครับเชิญครับ ตรงนี้จะเป็นสำนักงานใหญ่ครับอยู่ที่บางกะปิครับ
ก็คือเป็นสำนักงานใหญ่ของการเคหะแห่งชาติ
ใช่ สำนัก ใช่ครับผม
ซึ่งเราจะมีพื้นที่ในการเปิด ให้มาดูโครงการต่างๆที่อยู่ในเครือ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่
ซึ่งวันนี้เรามีอะไรแนะนำพี่บ้าง
ได้ครับเดี๋ยวลูกค้าเชิญด้านนี้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นโมเดลของบ้านของเรานะครับผมบ้านเราจะมีตอนนี้มีทั้งหมดสองแบบครับผมมีแนวราบกับแนวอ่าแนวสูงครับผม
อืม
แนวสูงก็จะมีอาคารทั้งหมดอ่ามีสองแบบนะครับผมมีสี่ชั้นแล้วก็ห้าชั้นนะครับผมแนวราบก็จะมีเป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วแต่เลยว่าเราต้องการแบบไหน
ใช่ครับ
เช่นที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นยังไงเอ่ย
อันนี้จะเป็นอ่าแนวสูงครับผมก็จะเป็นอาคารชุดสี่ชั้นนะครับผมจะเป็นอาคารชุดเป็นห้องหนึ่งห้องนอนเนี่ยครับมีห้องแยกใช่
อืม อืมแล้วส่วนใหญ่คนจะนิยมมาดูแบบไหนกันอันนี้อยาก
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคารชุดครับ ใช่อาคารชุดเพราะว่าอาจจะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอะไรเงี้ยครับ จะมีแบบใกล้รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับใกล้สนามบิน
ค่ะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเราสามารถ
ได้เลยครับ
ไปนั่งคุยกันตรงไหนได้บ้าง
เดี๋ยวผมพาไปข้างในครับเดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีหนึ่ง
โอเคได้เลยค่ะโอ้ตรงนี้เหรอ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหมีหลากหลายโครงการเลย
ใช่เลยครับ
เท่ากับว่าตอนนี้โครงการต่างๆของการเคหะแห่งชาติเรามีทั่วประเทศไทยเลยเหรอคะ
มีทั่วประเทศเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ
ภาคเหนือใต้กลางอีสานมีหมดเลย
โอ้โหหลากหลายมากแล้วอย่างนี้ถ้าเราสนใจอยากจะซื้ออยากจะอยู่อาศัยโครงการของการเคหะแห่งชาติต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับก็คืออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับผม
อืม
ก็คืออ่ามีสัญชาติไทยรายได้ไม่เกิน
ค่ะ
สี่หมื่นสามพัน บาท
แล้วมีอื่นๆอีกไหมเช่นฐานเงินเดือน
จริงๆฐานเงินเดือนมีครับมีฐานเงินเดือนก็คือขั้นต่ำอยู่ที่ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทไม่เกิน สี่หมื่นสามพัน บาท
มายื่นติดต่อใช่ไหมคะ
ใช่ มายื่นใช่ครับ อ่าจะมีรายได้ประจำหรือเป็นอาชีพอิสระก็มีบ้านได้
กำลังจะถามเลยเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันมีหลายคนที่ทำงานประจำและหลายๆคนที่มีอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
เราจะไม่มีฐานเงินเดือนหรือพวกแบบเอ่อรายได้ที่เป็นหลักเป็นแหล่ง
มี ครับมีแค่ statement มายืนยันกับทางเราก็ได้
อ๋อ
ใช่ครับมีแค่อ่ารายการรายการเดินบัญชีอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรายื่นไปแล้วต้องมีการติดต่อกับพวกสินเชื่อหรือสถาบันทางการ
ทาง ครับผม
เงินเยอะไหมคะ
ทางการเคหะจัดการให้ทุกอย่างเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ลูกค้ามีแค่หน้าที่อยู่ที่บ้านแล้วรอฟังผลอย่างเดียวเลย
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อนุมัตินานไหม
อนุมัติไม่นานครับผมไม่เกินสิบสี่วัน
สิบสี่วันทำการหลังจากที่เรามายื่นเรื่อง
ใช่ ใช่ครับ
เราก็จะสามารถรู้ข้อมูลเลย
ใช่ครับ
พี่อยากทราบเลยค่ะว่าราคาแต่ละแบบเราสามารถเช็คยังไงได้ไหมแบบถ้าเรามีงบในใจเท่านี้และสนใจทำเลแบบนี้
ครับ
และสามารถเลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะพักอาศัยแบบมุมกลางซ้ายขวาหรือถ้าเป็นอาคารพวกแบบคอนโดมิเนียมอย่างเงี้ยเราก็เลือกชั้นได้ไหม
ครับ เลือกได้ครับลูกค้าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็คือจองบ้านออนไลน์ของการเคหะลูกค้าสามารถกดเข้าไปดูทั้งหมดได้ในนั้นเลย
แต่ถ้าง่ายกว่านั้นคือ walk in มาตรงนี้ใช่ไหม
ถ้าลูกค้าสะดวกครับมาที่สำนักงานใหญ่ก็ได้หรือจะติดต่อสำนักงานย่อยทุกๆจังหวัดของเราได้เลย
อ่าโอเค อ๋อเรามีสำนักงานย่อย
ใช่ ทุกจังหวัดครับ
ที่อยู่แต่ละพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหน่าสนใจมากๆเลย
เซ็นเอกสารที่นั่นติดต่อที่นั่นได้เลยหรือสะดวกที่สำนักงานใหญ่ก็ทำได้
โอ้โหพี่ฟังข้อมูลแล้วจากตั้งใจแรกคืออยากเดินมาดูโครงการอยากมารู้ข้อมูลแต่ตอนนี้สนใจอยากจะจองและถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะซื้อเลย
ครับ สนใจใช่ไหมครับ เบื้องต้นนะครับผมพาไปดูด้านในเลยครับไปบอกรายละเอียดต่างๆข้างในเลยเชิญเข้าไปดูข้างในได้เลยครับ
โอเค ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคไป สวัสดีค่ะ โครงการอ๋อเขาเรียกว่าชั้นที่สำหรับผู้สูงอายุกับชั้นทั่วไปต่างกันยังไงเหรอคะ
คือผู้สูงอายุเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าอยู่ชั้นสูงเนี่ยการขึ้นลงลำบากเพราะหนึ่งโครงการบางโครงการจะไม่มีลิฟต์
อืม อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโครงการมีลิฟต์เนี่ยก็คือมีผู้สูงอายุชั้นไหนก็ได้
อืมแล้วการเขาเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือในห้องอะค่ะเหมือนเหมือนกันไหมหรือว่าถ้าเป็นโครงการที่พี่ระบุว่าเพื่อผู้สูงอายุอาจจะมี อุปกรณ์หรือการ
ไม่ครับก็คือโครงการในห้องเนี่ยทุกห้องเหมือนกันหมดก็คือเป็นแปลนเดียวกันหมด
อ๋อ อืม
แต่ว่าภายนอกเนี่ยเราจะมีที่จับลานขึ้นของผู้สูงอายุที่เป็นวีลแชร์
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับจะมีบันไดแล้วก็จะมีลิฟต์บางโครงการ
อย่างนั้นสนใจเป็นเป็นโครงการแบบบ้านละกัน
ได้
อ่า แล้วเราสามารถเลือกแปลนได้ไหมคะว่าแบบที่มุมไหน
เลือกได้เลยครับมีมีอ่าห้องว่างอ่ามีบ้านว่างครับมีบ้านว่างหลังไหนบ้าง
อ่าฮะ ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่บ้างมุมไหนบ้างทิศไหนบ้างสามารถเลือกได้แล้วก็เช็คได้ที่หน้าจอได้เลย
อ่าฮะ โอเคสนใจแล้วอย่างนั้นพี่พอจะมีแนวทางแล้วเดี๋ยวพี่ขอเช็คว่าที่ว่างกับสถานที่
ครับ
location ชอบไหมอ่ะได้อย่างนั้นเดี๋ยวตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ เช็คได้เลยครับ
โอเคได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ขอเปลี่ยนจากโครงการที่เมื่อกี้บอกว่าทางภาคใต้เป็นโครงการในโซนกรุงเทพปริมณฑลดีกว่าเพราะค่อนข้างจะเดินทางทำงานบ่อยมีตรงไหนแนะนำบ้างคะ
มีค่ะ เป็นโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนค่ะ โครงการลาดกระบังสอง ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์แล้วก็ใกล้มอเตอร์เวย์ด้วยค่ะ
อื ม อืมโครงการนี้เป็นโครงการบ้านหรือว่าอาคารชุดหรือยังไงเอ่ย
เป็นอาคารชุด ห้า ชั้นมีลิฟต์ด้วย
อ๋อ มีหลายห้องไหมคะ
มีหลายห้องค่ะตอนนี้ที่ว่างอยู่
แล้วทั้งหมดทั้งตัวโครงการอาคารชุดมีจำนวนกี่ห้อง
ทั้งอาคารชุด ชั้นหนึ่งมันประมาณสิบกว่าห้องค่ะลูกค้า
อ๋อ โอเคก็ประมาณห้าสิบ
ใช่
ไม่เกินนี้โดยประมาณคือแค่อยากรู้ว่าแบบพื้นที่คนอยู่อาศัยเยอะไหม
ใช่
แล้วบริการต่างๆภายในห้องมีอะไรบ้างคะ
อ่าอาคารชุดของเราตัวลาดกระบังสองจะเป็นอาคารชุดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องอเนกประสงค์
โอ้
แล้วก็มีระเบียงค่ะ
มีระเบียงด้วยเหรอคะ
ใช่
พื้นที่ใช้สอยเยอะมากกี่ตารางเมตรคะ
ใช่ค่ะ สามสิบสามตารางเมตรค่ะ
เป็นไซส์เดียวทั้งตัวอาคารชุดเลยไหม
ใช่ค่ะไซส์เดียวกัน
แล้วก็ในแต่ละมุมอะค่ะแต่ละแปลนพี่ยังมีที่ว่างให้พี่เลือกอยู่ไหม
ยังมีอยู่ค่ะลูกค้าต้องมาดูกันอีกทีว่าลูกค้าจะชอบตรงบันไดไหมทางขึ้นทางลงบันไดมันจะมีบันไดหนีไฟ
อ๋อ
บันไดที่บันไดที่เดินทางประจำลิฟต์
ค่ะ
ค่ะ เราต้องดูเพื่อนบ้านราคาหกแสนสามหมื่นถึงหกแสนหกหมื่นค่ะ
ราคา จริงเหรอคะ
ใช่แล้ว
ราคาเริ่มที่หกแสนสามหมื่น
ถึงหกแสนหกหมื่นค่ะ
ถึง หกแสนหกหมื่นบาท โหพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก โอเคเดี๋ยวพี่ขอดูแปลนหน่อยละกันว่ามีตรงไหนว่างบ้าง
ได้ค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวดูเลย โอ้
อันนี้มอเตอร์เวย์ ใกล้มอเตอร์เวย์ค่ะแล้วก็พอดูห้องว่างแล้วก็คลิกได้ว่าตำแหน่งห้องอยู่ตรงไหน นี่นะคะ ห้องริมห้องบันได ติดบันไดติดลิฟต์ดูได้หมดเลย
อ่า
อันนี้ค่ะ
ตอนนี้ยังเหลือเยอะไหม
เยอะค่ะ
อืม
มันจะแบ่งเป็นสัดส่วน
อืม
ส่วนสองว่างอยู่ หกสิบเก้า ห้อง เราก็จะมาดูว่าอาคารไหนชั้นไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ คลิกไปปุ๊บ
อืม
มันก็จะแสดงว่าห้องที่เราต้องการหรือเราสนใจบ้านเลขที่นั้นอยู่ตรงมุมตรงกลาง ใกล้ลิฟต์ใกล้ทางเดิน อันนี้คือตัวทางเดิน
เลือกมาเลยหนึ่งห้องที่พี่อยู่แล้วรวยงวดนี้พี่ต้องเป็นเศรษฐีเลือกเลยแตงโมเลือกไม่ถูกเลย
บันไดใช่ ชั้นไหนดี
อ่าชั้นห้าใช่ไหมชั้นสี่ครับผม
ชั้นสี่นี่เลยค่ะ สีเขียวคือตำแหน่งห้องว่างของชั้นสี่ที่ยังว่าง
อืมวิห้องกว้างมากเลยนะเพราะว่าดูแล้วแบบอาคารมันห่างๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้แน่น
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เอา number ชั้นชั้นสี่ใช่ไหมเลขห้องเริ่มที่เลขอะไรคะ
เลขห้องเริ่มว่าง สามสิบห้า
สามห้าเอาสามห้าเลยค่ะเลขสวย
จะเป็นห้องตรงกลางของชั้นนะคะ
อ่าตรงกลางเลยกลางใจเธอไปราคาเท่าไหร่คะ
ห้องนี้ราคา หกแสนห้าหมื่น ค่ะ แต่ละชั้นห่างกัน
โอ้
หนึ่งหมื่น
อ๋อแต่ละชั้นยิ่งสูงยิ่งเพิ่ม
ยิ่งสูงยิ่งแพงใช่
อ๋อโอเคพี่ว่าพี่ได้ห้องที่พี่อยากได้แล้วถ้าพี่สนใจพี่จะจองต้องทำยังไงเออ
นี่เลยครับเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ดูแปลนบ้านแล้วโอเคไหมครับถูกใจไหม
เธอโผล่มาจากไหน <laughs> มาไวมากเออน้องจุ้นเมื่อกี้ดูแล้วพี่ชอบมาก
ครับ ครับ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าพี่จะจองวันนี้พี่ได้ไม่ได้พกอะไรมาเลยมีแค่บัตรประชาชนใบเดียวจองได้เลยไหมคะ
จองได้เลยครับนี่เลยครับผมอันนี้ก็เป็นแบบใบการจองนะครับวันนี้วางเงินแค่พันเดียว
อ๋อก็คือใช้แค่บัตรประชาชนหนึ่งใบ
ใช่ ใช่ครับ
วางเงินจองมัดจำโครงการที่เราต้องการ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วกรณีถ้าพี่จองเสร็จปุ๊บกรอกเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยยื่นเพื่อรอการอนุมัติ
ครับ ถูกต้องครับ
สิบสี่วัน
ใช่ครับ
สมมุตินะถ้าไม่ผ่านพี่จะได้เงินมัดจำคืนไหม
ได้คืนแน่นอนครับแต่ผมว่าผ่านทุกรายแน่
โอเคเท่ากับว่าเดี๋ยวมาดูก่อนต้องกรอกอะไรไงบ้างคะมีบัตรประชาชนด้วยเนาะ
ๆเจอเลยครับ ครับผมแค่บัตรประชาชนใบเดียวครับ
ได้เลยค่ะแล้วถ้าธนาคารไม่อนุมัติ
ครับ
พอจะมีตัวเลือกอื่นๆให้พี่ไหมคะ
มีครับผมก็คือเป็นโครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับก็คือง่ายๆก็คือสั้นๆก็คือคบส
อืม อ
ครับผมโคืรงการนี้จะเป็นรองรับสำหรับลูกค้าที่ไม่ผ่านสินเชื่อจากทางแบงค์นะครับผมก็คือมาทำสินเชื่อตัวนี้ต่อกับเราได้
ม ก็คือคบส
ใช่ครับ
ต้องมีคุณสมบัติยังไงคะ
เบื้องต้นเหมือนกันกับที่เรายื่นแบงก์ปกติเลยแต่แค่ทางพิจารณาพิจารณาของทางเคหะเนี่ยมาพิจารณาลูกค้าอีกทีนึงครับ
อืม อ๋อ
ใช่
โอเคสบายใจละกรอกข้อมูลต่อก่อน
เชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะพี่ต้องกรอกมีด้านหลังด้วยใช่ไหม
กรอกทุกใบเลยครับผมจะมีรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าแล้วก็เป็นรายได้ของลูกค้าครับ
ค่ะ
ใช่
เรียบร้อยค่ะ อืม
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าสนใจโครงการอื่นๆนะครับผมสามารถที่จะมาจองผ่านเว็บของเราได้นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมกดเข้าไปที่จองบ้านออนไลน์นะครับ แล้วก็ใส่โครงการที่ลูกค้าต้องการนะครับผมเลือกโครงการบ้านว่างนะครับผมแล้วก็กดจองผ่านออนไลน์ได้เลย หรือลูกค้าสะดวกติดต่อที่ หนึ่งหกหนึ่งห้า ก็ได้เหมือนกันครับ อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือจะพิมพ์ใน Google นะครับว่าจองบ้านออนไลน์กับการเคหะครับ
อืมคือพี่สามารถดูโครงการอื่นๆได้เลย
ใช่ ทุกโครงการเลยครับ
แล้วก็ทำทำตามขั้นตอนนี้แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมกรอกโครงการนะครับผมกดที่บ้านว่างแล้วก็เลือกดูห้องทำเลที่ลูกค้าสนใจ
โหสะดวกมากๆเลย เดี๋ยวขอเมมไว้ก่อน
ได้เลยครับ
กดไว้ก่อน โอเค house dot n h a dot co dot th นะ
ครับ แนะนำให้พิมพ์ว่า
โอเค
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
โอเค ได้ค่ะ อ่า เจอแล้ว วิสะดวกมากเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
เช็คทุกอย่างเหมือนระบบของเราเลยดูได้เหมือนกันเลยครับ
โอเค เรียบร้อย นี่ แบบนี้ใช่ไหมคะหน้านี้
ใช่ครับผมหรือจะโทรหนึ่งหกหนึ่งห้าก็ได้ครับติดต่อที่
อ่า
call center ได้เลย
โอเค ได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
ก็ดีเลย เพราะจริงๆแล้วพี่อยากจะดูโครงการให้ที่บ้านตั้งแต่ที่พูดไปตอนแรกแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า
ครับ
เอ้ย เราอยากหาทำเลที่เราเดินทางสะดวก
ครับ
มีน่าสนใจหลายโครงการ ยังมีทางภาคเหนือด้วย
มีทุกภาคเลยครับ
โอ้โหอีสานก็มี
ใช่
ใกล้ที่ไหนไปนั่น วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการดูแลเอกสารเรียบร้อยไหม
ใช่ครับ
โอเค เรียบร้อย
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณไปยังพี่ๆน้องๆ แล้วก็การเคหะแห่งชาติสำนักงานใหญ่มากๆค่ะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆ ใครแล้วก็คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยในพื้นที่โครงการของการเคหะแห่งชาติ ก็สามารถติดตามข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมตามเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลย หรือว่าโทร หนึ่งหกหนึ่งห้า ค่ะ วันนี้นะคะแอมเวย์แล้วก็พี่ๆน้องๆของการเคหะแห่งชาติทุกคนต้องขอลาไปก่อนฝากรายการเรื่องดีๆ เริ่มที่บ้านของการเคหะแห่งชาติ เราจะมีเรื่องราวต่างๆของโครงการการเคหะแห่งชาติมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube การเคหะแห่งชาติ Channel ค่ะ วันนี้แอมเวย์แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะของการเคหะแห่งชาติสำนักงานใหญ่ลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ เรื่องดีๆ เริ่มที่บ้าน
Here in your heart, I think I know I'm home.